เทพเนรมิตเป็นฝ่ายชนะไว้มาดูเที่ยวนี้เป็นคำปิวระวังลมครับจะตีตื้นคืนมาได้หรือไม่สายน้ำมูลสีขาวขุ่นนั้นเปลี่ยนไปครับแต่สายใจอย่าเปลี่ยนตามก็แล้วกันรับกลับสายน้ำครับอาจารย์ครับเที่ยวที่สองแล้ว
เอาเลยครับเรือทั้งคู่กำลังโรยตัวเข้าจุดปล่อยครับ ขยับเวลาเลยนะครับนำเรือไปจุดปล่อยเลย นั้น เป็นหน้าที่ของ พญาเพชรพัทระนาคราช เจอกับเทพนรสิงห์ หงเหินฟ้าเทพปทุมทอง เจอเยาวชนนมกล่อง เชิญครับที่จุดปล่อยฮะ
ฝากครับกำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ พี่น้องเสียงชัดเจนมองใดกับคอมเมนต์มาได้ผ่าน หน้าจอโทรทัศน์ครับแพทย์สวยพลอยสายไลฟ์สดทั่วประเทศในขณะนี้ จากทงใบพีสิงห์นะครับบางคนก็สอบถามมาว่าอาจารย์วันไหลน้อจะเข้ารายการไลฟ์สด ครับในการ จัดรายการแจ้งข่าวชาวเรือนะครับอาจารย์ก็บอกว่าอีกประมาณจาก เป็นอาทิตย์พลพี่น้องนะครับ
มาแล้วจ้า
เอาละครับรอบกับสายน้ำเที่ยวนี้มาดูสิว่าเทพเนรมิตเจอใครไม่เจอเจอกับเทพคำปิวคำปิวระออกลมตอนนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเลยทีเดียวเทพเนรมิตรอบกับสายน้ำเที่ยวนี้จะชนะได้อีกไหมน้องหรือว่าจะปล่อยให้คำปิวระออกลมตีตื้นขืนมาได้เที่ยวนี้ตอนนี้เริ่มเบียดสวีบีกันมาเร็วทันใจไวทันตาเริ่มมาเธอเบาตัวสเต็ปออกแรงแสงเต็มสูบเทพเนรมิตเทพเนรมิตกับคำปิวระออกลมเริ่มใส่กันมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบแรงสมศักดิ์ศรีจริงๆใส่กันมาแบบน้ำแตกกระสาซาเต็ดเด็กกระจายสายเป็นหมอกเลยขนาดนี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วตอนนี้ยังคุยกันไม่ลงตัวแล้วครับท่านผู้ชมต่างคนต่างไปต่างคนต่างบนต่างคนต่างมีหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วจ้า
ว่ามืดฟ้ามัวดินฟ้าสถานดินสะเทือนครับเคลื่อนออกมาไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมเรียกว่าคนขาแทบระเบิดเป็นไฟเอาแล้วลูกไล่กันมาอย่างเดียวไม่ธรรมดาแล้วคำปิวละลองลมแม่อย่าประมาทนะเนี่ยอย่าประมาทนะที่แน่ๆตอนนี้ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ไม่มีใครเปรียบเสียเปรียบแม่ก็เสียบกันมาเลยเสียบกันมาเสียบกันมาแล้วจ้า
เจอเหงเหงเจอเหงจัดหัวใจไฟกระพริบใส่กันแบบระเบิดเถิดเลยทีเดียวเทพเนรมิตก็อย่าชะล่าใจนะจ๊ะจะบอกให้เพราะว่าเขาผิวระวังลมเที่ยวนี้ใส่กันมาจะนี่จ้าก้มหน้าก้มตาใส่เลยทีเดียวเอาเลยเทพเนรมิตเทพเนรมิตพยายามฉีกกันผิวเริ่มแล้วคู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีเริ่มเบียดแหลงแสงมาเบียดแหลงแสงมาคำปิวเทพเนรมิตคู่ขี้สูสีแล้วมาที่ปัจจุบันทางท้ายปล่อยไถหงายมือปล่อยให้เรือเข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการ ประกาศผลการแข่งขันเรือที่สี่ติดระดับกับสายน้ำของเรือเทพเนรมิตกับคำปิวร่องรม ผลการแข่งขันครับก็เป็นเรือร่องน้ำสีแดง เทพเนรมิตเป็นฝ่ายชนะอีกเที่ยว
ตอนนี้ก็เป็นเที่ยวที่สิบห้าท่านผู้ชม เที่ยวที่สิบห้านั้นยังเป็นเรือรอบแรกท่านผู้ชม นะครับประเภทไม่เกินสี่สิบใบพาย เป็นเรือสายสี่ครับ พญาเพชรพัทรานาคราชร่องน้ำสีแดง เทพนรสิงห์หนึ่งศูนย์หนึ่งครับร่องน้ำสีน้ำเงิน เป็นเที่ยวต่อไปนี้แล้วฝากเที่ยวต่อไปด้วยถัดไปด้วยนะครับเป็นเที่ยวหงเหินเหินฟ้าเทพประทุมทองกับเยาวชนหนุ่มฝั่งเตรียมพร้อมแล้วนำเรือไปเราจุดปล่อยด้วย
เอาละครับเที่ยวนี้คู่นี้เป็นเรือถูกคู่คนดูถูกใจครับ พญาเพชรพัชรนาคราชช่างระวงกฎพิกิตครับเป็นคนตกแต่งทำเรือ ส่วนเทพนรสิงห์หนึ่งศูนย์ผู้ใหญ่เบิ้ม วันสว่างฤทธิวุฒิ ฝีพายชุด
ช่วยพี่ใหญ่เลยค่ะอยู่นี่จ้า